สวัสดีค่ะ beejapanbb ค่ะ คลิปนี้นะคะ บีจะมาสาธิตวิธีการอาบน้ำลูกแมวค่ะ นางแบบของเราในวันนี้ก็คือน้องจีเซลค่ะ น้องจีเซลเขาเป็น British Longhair นะคะ ก็จะมีขนยาวอย่างนี้ค่ะ ตอนนี้อายุ สาม เดือนนะคะ อาบน้ำเป็นครั้งแรกค่ะ คือนิสัยน้องเขาจะเป็นคนแบบค่อนข้าง active นะคะ ก็คิดว่าการอาบน้ำน่าจะยาก น่าจะดิ้นหน่อยอะค่ะ แต่ก็เป็นเด็กดีน่าจะพอทำได้ค่ะ นี่ค่ะน้องจีเซล ก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องหวีขนก่อนนะคะ ให้ขนที่เป็นสังกะตังออกให้หมด แล้วก็ขนที่ตายแล้วออกมาค่ะ ถ้าเจอที่เป็นสังกะตังนะคะ ให้ค่อยๆเขี่ยออกมาค่ะ ไม่ต้องตัดนะคะ นอกจากว่ามันจะแบบเกินเยียวยาจริงๆค่ะ ก็หวีให้ทั่วตัวเลยนะคะ ให้ขนออกให้หมด เพราะเวลาเราอาบน้ำมันจะได้ไม่ต้องมีขนที่เสียค่ะ น้องจีเซล หนูเป็นเด็กดีมากเลย ไม่ดื้อเลย หวีง่ายเนาะ ใช่ไหมคะหนู ถ้ามันมีเป็นแบบขนพันกันค่ะ เราสามารถใช้มือฉีกออกก็ได้นะคะ ที่มันเป็นก้อนๆกระจุกแล้วก็ฉีกออกมาได้ค่ะ พอเราหวีขนเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเตรียมแชมพูกับครีมนวดค่ะ คือน้องจีเซลเนี่ยขนเขาไม่มีความมันนะคะ เราก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้ตัวที่ขจัดความมันค่ะ ใช้แค่แชมพูกับครีมนวดก็พอนะคะ โดยที่เราจะเอาแชมพูกับครีมนวดเนี่ยค่ะ มาผสมน้ำเตรียมไว้เลยนะคะ ใส่ในกระบอก แบบนี้ค่ะ ก็ที่ใช้นะคะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะแชมพูค่ะ ผสมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แชมพูกับน้ำแล้วก็ครีมนวดกับน้ำค่ะ แล้วก็เขย่าให้เป็นฟองอย่างนี้เลยค่ะ แล้วเราก็ได้ใช้อันนี้นะคะ สองอันนี้ค่ะ จีเซลนะคะ เขาเป็นเด็กที่อาบยากตามความคาดหมายเลยค่ะ คือไม่อยู่นิ่งนะคะ คือแมวเนี่ยเขาจะแล้วแต่ตัวนะคะ บางตัวพอเราแบบอาบน้ำเขาก็จะยืนอยู่นิ่งๆ ให้ทำอะไรก็ได้ แต่บางตัวก็จะเป็นเหมือนน้องจีเซลเนี่ยแหละค่ะ ก็คือดิ้นค่ะ พอตัวน้องเขาเปียกหมดแล้วนะคะ ก็เอาแชมพูชโลมไปเลยค่ะ แล้วก็นวดให้ทั่วตัวค่ะ แล้วเราก็จะล้างแชมพูออกให้หมดนะคะ
Wanna feel your arms around me. I need you more, need you here, more than I would like to admit. Let's forget
แล้วก็ชโลมครีมนวดให้ทั่วตัวค่ะ แล้วก็นวดทั่วตัวเหมือนเดิมค่ะ
away forever. Should I close my eyes and never again hold you tight, call you mine, think about you every time?
ขั้นตอนต่อไปนะคะก็คือล้างครีมนวดออกให้หมดค่ะ ก็จะเป็นอันเสร็จการอาบน้ำนะคะ
You're never ever scared of the dark, so why am I the one who cries? I'm so afraid to be left behind. I think about you a lot. It's almost like I can't stop, can't stop. Yeah, yeah. You never lose.
บีบเอาน้ำออกจากตัวตามขาตามหางออกให้หมาดๆค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเอาผ้ามาเช็ดน้องค่ะ
Everything is going just great. I think about you a lot. It's almost like I can't stop, can't stop. Yeah, yeah.
ใช้ผ้าขนหนูที่ซับน้ำได้ดีนะคะ มาเช็ดตัวเอาน้ำออกให้ทั่วเลยค่ะ บริเวณหัวและขาจะแห้งยากค่ะ พอเราเช็ดตัวจนหมาดๆแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะใช้ไดร์เป่าน้องค่ะ
More than I would like to admit.
ซึ่งอันนี้เป็นไดร์สำหรับสัตว์เลี้ยงโดยเฉพาะนะคะ
Can we let go of tomorrow? Yeah. You never break, you never lie.
ก็เป่าไปแล้วก็เช็ดตัวไปจนกว่าจะแห้งค่ะ
The one who cries. I'm so afraid to be left behind. I think about you a lot. It's almost like I can't stop. Can't stop.
พอเริ่มแห้งนะคะ เราก็จะแปรงขนไปด้วยค่ะ
You never lose an argument. So I've been trying hard to pretend that I'm okay. It's just a phase, and everything is going just great. I think about you a lot. It's almost like I can't stop. Can't stop. Yeah, yeah.
บริเวณหัวนะคะ ขนจะแห้งช้าสุดเลยค่ะ เราก็ช่วยๆขยี้ขนนะคะ ให้ลมเข้าไปค่ะ
It's almost like I can't stop.
ตรงไหนที่ขนยังแบบเปียกแล้วก็จับตัวกันตรงปลายๆนะคะ ให้เอามือขยี้ขยี้ค่ะ จนแห้งสนิททั่วตัวค่ะ
No, no. I think about you a lot. It's almost Like I can't stop. I can't stop. I can't stop. Can't stop.
พอแห้งสนิทเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ใช้หวีค่ะ หวีขนน้องให้สวยเรียงตัวกันแล้วก็ไม่มีติดพันนะคะ
Free of this heart. Yeah. Wanna feel your arms around me. I need you more, need you here, more than I would like to admit.
ก็หลังจากที่ปลุกปล้ำอาบน้ำเป่าขนกันมานะคะ ก็เรียบร้อยแล้วค่ะตอนนี้สวยงาม นี่ค่ะน้องจีเซลอาบน้ำเสร็จแล้ว แล้วก็เดี๋ยวหนูจะกลายไปเป็นเด็กโตเกียวแล้วนะคะวันนี้
Think about you every time.
อืมคิดถึงแย่เลย เด็กอ้วนเด็กซนนี่ค่ะ
Yeah. You never break, you never lie.
ก็เราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ จันเน
I'm so afraid to be
จันเน
I think about you a lot. It's almost like I can't stop. Can't stop. Yeah, yeah. You never lose an argument. So I've been trying hard to pretend that I'm okay. It's just a phase, and everything is going just great. I think.